ชานะครับ ถาดบูชานะครับขอเป็นปัจจัยสดวัดพังเรานะฮะเรียนเชิญเลยจ้ะ นะครับเดี๋ยวผมต้องเวียนลูกหมังนะครับ เอากระเป๋าก็ตังนะครับเวียนเก้ารอบโอ่งเงินโอ่งทองอยู่ซ้ายขวานะฮะ
ธูปเสียงท้ายเออ มากราบท้าวเวสสุวรรณโณเนี่ย รู้ข่าวจากไหนยังไงครับ
อ่า วันนี้ไม่ได้รู้ข่าวจากไหนค่ะพอดีออกมาทานข้าวนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็แวะ คือเห็นข้างทางค่ะ ติดป้ายว่าท้าวเวสสุวรรณปลดหนี้
อืม
ก็เลยแวะเข้ามาเพื่อจะมาทำบุญน่ะค่ะหลังจากทานข้าวใช่
อ๋อจะมาทำบุญใช่ไหมครับอ๋อนี่ขออนุญาตครับเดินทางมาจากไหนนะครับ
อ่า บ้านอยู่ปทุมอยู่แล้วค่ะ
อ๋ออยู่ปทุมนะฮะอยู่ลาดหลุมแก้วอ๋อวันวันนี้ก็เลยมาทานข้าวช่วงจังหวะเห็นป้ายพอดีที่อยู่หน้าวัดนะฮะแล้วก็
อยู่ลาดหลุมแก้ว ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ คือใจอะคิดว่าแบบกลับมาแล้วจะเจอวัดไหนวัดแรกก็จะแวะก่อน อา แล้วก็เจอวัดนี้วัดแรกค่ะ
อ๋อครับ ครับผมอ๋อ
ก็เลยแวะเข้ามา
วันนี้ที่มากราบไหว้นะฮะ
ค่ะ
อ่าขออะไรท่านบ้างไหมครับวันนี้ครับขอนะฮะ
ขอค่ะ <chuckles>
บอกได้ไหมครับ
เอาขอเอฟไว้ก่อน เพราะว่าขอขอ
เอาเอาไว้ก่อนเนาะ
ขอไว้แบบ แบบส่วนตัวอะค่ะ
โอเคนะถ้าโชคดีเมื่อไหร่ค่อยค่อยมาแก้ให้ท่านโอเคครับอยากอยากจะฝากเชิญเชิญพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้ๆนะฮะฝากประชาสัมพันธ์ให้กับทางวัดตะพังหน่อยครับว่าที่นี่ก็มีท้าวเวสสุวรรณโณนะฮะที่ประดิษฐานตั้งแต่วันที่สิบสามกรกฎาคมนะครับอยากจะฝากเชิญเชิญมากราบไหว้ขอพรกันครับ
กลับ กลับมาแน่นอนค่ะ กลับมาแน่นอน ใช่ อืม ค่ะ ค่ะ ก็คือท้าวเวสสุวรรณที่นี่สวยมากค่ะคือองค์จริงคืองามมาก
ครับ
เมื่อกี้เข้าไปดูใกล้
ครับผม
ๆ แล้ว แล้วก็คนไม่เยอะ
ครับ
ไม่ได้แออัดมากอะค่ะ คือเข้ามาก็คือเข้าถึงองค์ได้ง่ายนะคะ
ครับผม
แล้วก็แบบการบริ เอ่อ การจัดการที่เนี่ยเขาดีอะค่ะทำอะไรไม่ต้องยุ่งยากเลย
อ๋อครับ
แค่เข้ามาเขาเตรียมไว้ให้หมดแล้วก็มาบูชาท่านได้เลย
อืม ครับผม อ๋อ
ขอพรได้ง่าย ๆ ค่ะไม่ต้องไปไกล <chuckles>
ขอพรง่ายๆเนาะเอ อฝากพี่น้องประชาชนอยู่ใกล้ๆเนาะมากราบไหว้ได้
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เปิดตลอดยี่สิบสี่
อ๋อ เปิด ยี่สิบสี่เลยใช่ไหมคะ?
ครับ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 โอเคขอบคุณครับ